อาการควายผสมติดยากครับ นี่ครับ แบบนี้เลยครับ โตอ้วนงาม โตปลาคอข้อปลาเค็งครับ มีอาการเป็นสัตว์บ่ตรงรอบครับ แล้วก็เป็นสัตว์โดนหลายมื้อ เวลาเพิ่นเป็นสัตว์เพิ่นสิเป็น ช่วงเพิ่นเป็นสัตว์บาดนี้ เพิ่นลงแล้ว น้ำเมือกหยุดไหลแล้ว ผ่านไปอีกอาทิตย์หนึ่ง ขึ้นอีกครับ มีน้ำเมือกไหลออกมาอีก ไหลเป็นสัตว์โดนครับ เป็นน้ำเมือกไหลอยู่เป็นอาทิตย์ แล้วก็สมบ่ติดครับ สมมานี่สี่เทื่อห้าเทื่อบ่ติดครับ อาทิตย์หนึ่งขึ้นเทื่อหนึ่ง คือเพิ่นสมบูรณ์แฮงครับ เพิ่นอ้วน อาทิตย์หนึ่งขึ้นเทื่อหนึ่ง แล้วก็ให้หมอมาสมให้สมให้แล้วบาดนี้ผ่านไปได้สี่เดือนครับ ผ่านไปได้สี่เดือนก็ให้หมอเพิ่นมาล้วงเบิ่งมาจกเบิ่ง ผมก็ว่าแม่นท้องแล้วครับตอนแรก มาล้วงเบิ่งว่าบ่ท้อง มื้อที่เพิ่นมีน้ำเมือกไหลนั่นน่ะออกมาบ่มั่นใจว่าเพิ่นขึ้นหรือว่าเพิ่นขับเมือกขับหยังมา ก็เลยให้หมอมาล้วงเบิ่งหมอว่าบ่ท้อง บ่ท้องก็ผสมใหม่บัดนี้ ผสมติดยากแฮงตัวนี้ สมบ่ติดเลยล่ะครับ อาการของเพิ่น อาการของควายผสมติดยาก กินน้อยๆก็อ้วนครับตัวนี้ ท้องใหญ่ มีเนื้อมีหนัง การเป็นสัตว์ก็บ่ตรงรอบ เพิ่นสมบูรณ์เกินไปรึใดบุ หรือว่าเพิ่นอวัยวะสืบพันธุ์เพิ่นบกพร่องครับ คันปัญหาเกิดแบบนี้ ก็คงจะขายล่ะครับ <laughs> ขายออกล่ะครับ มันยากบ่เอาไว้ละ สมไปวังวันที่สิบวังหันนี่ วันที่สิบกรกฎาคม มื้อนี้ก็สิบห้าแล้วครับ ผ่านมาห้ามื้อแล้ว จักสิติดบ่ติดบ่ฮู้ครับ แต่ว่าเอาออกตลาดแน่นอนครับ บ่เอาไว้ ยากแฮง เลี้ยงมานี่เป็นปีแล้ว สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อครับ สวัสดีครับ